สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนท่านรับรู้อยู่ภายในใจหรือไม่ ว่าพระวิญญาณเองทรงยืนยันร่วมกับวิญญาณจิตของท่านว่า ท่านได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว จริงๆนะ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ได้บอกว่า พระวิญญาณเองทรงยืนยันร่วมกับวิญญาณจิตของเราว่า เราเป็นบุตรของพระเจ้า บัดนี้ถ้าเราเป็นบุตรของพระองค์แล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ ถ้าเราร่วมทนทุกข์อย่างแท้จริงกับพระองค์ เราก็จะร่วมในพระเกียรติสิริของพระองค์ด้วย พระเจ้ายืนยันจากภายในจิตวิญญาณของเรา เพื่อให้เรามั่นใจเหมือนเป็นมัดจำว่าเราเป็นลูกของพระองค์ เมื่อเป็นลูกก็เป็นทายาท และเมื่อเป็นทายาท เราก็มีมรดกเป็นของขวัญ เป็นรางวัลจริงๆ มีทั้งในส่วนที่รับเดี๋ยวนี้ทันทีบนโลกนี้เหมือนมัดจำ และที่จะรับเพิ่มในโลกหน้าตามสัญญาในพินัยกรรมโดยพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงสี่ได้บอกว่า สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ด้วยพระเมตตายิ่งใหญ่ พระองค์ทรงได้ให้เราทั้งหลายบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังอันยืนยง โดยการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ และได้เป็นทายาทเข้าในมรดกอันไม่มีวันเสื่อมสลาย เน่าเสีย หรือเลือนหายไป ซึ่งได้ทรงเตรียมไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน เป็นมรดกรางวัลแห่งชีวิตนิรันดร์ที่ครบถ้วนบริบูรณ์ ที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย เน่าเสีย หรือเลือนหายไป เป้าหมายของเราในการดำเนินชีวิตคริสเตียนบนโลกนี้ จึงจดจ่อไปที่มรดกที่ได้รับไปแล้วบนโลกนี้ กับที่ยังไม่ได้รับ แต่ระบุไว้ในหนังสือพินัยกรรมแล้ว รอคอยการเสร็จสิ้นภารกิจในร่างกายนี้ รอคอยการตายจากร่างกายนี้ และเป็นขึ้นจากความตายด้วยร่างกายใหม่ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ สรรเสริญและขอบคุณพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ของเราที่ได้ทรงรักเราดังแก้วตาดวงใจ เป็นพ่อที่ดีและดีตลอดเวลา พระเจ้าอวยพรครับ